พี่น้องเดี๋ยวก่อน กลับบ้านครับยางยางครับ มาแน่เหรอพี่น้องมา เดี๋ยวผม เฮ้ยมันนี่มีอาการพี่น้อง มันนี่มีอาการพี่น้องพี่น้อง ยวบยวบแล้วพี่น้องโอ้ ใส่ไงใส่ไงพี่น้อง เจอของแท้แล้วครับ โอ้นี่ครับมีแต้มมีแต้มพี่น้องพี่น้อง มีอาการครับนี่ครับ โอ้ตัวที่สุดสองหลังติดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ทำหน่อยๆครับ อืม ใส่สวยเลยครับพี่น้อง เออหลังนี้มีอาการพี่น้องเอ้วหลังนี้มีอาการพี่น้องมั้งครับ ท่านเม็ดหมูหมูน้ำตูบสูบครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อย่าพึ่ง
วันนี้ก็สิพามาใส่เบ็ดคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาครับพี่คิวคือเก่าครับผมสองคนครับ
สวัสดีครับ
มาใส่เบ็ดขั้นครับวันนี้เอามาหาสิบสี่หลังเนาะครับพี่น้อง นะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวสิคำครับผม ไม้ห้องกับไม้ทงหน้าครับวันนี้ครับเปลี่ยนไม้ไหมครับผม นะครับแล้วก็จังคอยใส่วนครับขึ้นไปหาไม้เขาห้องครับวันนี้เปลี่ยนไม้ไหมไม้ข้างกันครับ เสียงป่าสวบดีพี่น้องไปครับ เบิ้งกันหลังแรกเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เหยื่อที่เด็ดของห้องเหมือนเดิมครับ เหยื่อจิ้งหรีดครับผมไปครับพี่น้อง หลังแรกน้องกันเลยครับ เหยื่อจิ้งหรีดครับพี่น้องเหยื่อจิ้งหรีดครับ เหยื่อแม่ง ใส่หยาเด้อพี่น้องเด้อ เชียหยาออก ดีๆครับผม ไปครับพี่น้อง หลังต่อไปน้ำกันนะครับ มาพี่น้องหลังต่อมาครับผม ใส่คันยาวครับ อันนี้เราใส่แล้วเราต้องยำกลับเด้อพี่น้องก่อนเราสิกลับครับ เราต้องไล่เช็คเสียบเหยื่อไว้อีกครับ เดี๋ยวเป็นขึ้นมานั่นครับพี่น้อง มันนั่นหล่อนหลายครับคัน บ่ยามกลับเนี่ยโอ้ เห็นจังเสียงป่าสอบเบ็ดเท่าแต่พี่น้อง บัวรถครับไม่ให้หน้าครับ ตัวนี้เตียบอยู่นี่ครับพี่น้อง เรารู้กันมาแรงนะพี่น้อง เรารู้กันตอนเย็นครับ มาเด้อปูเด้อ ลูกหลานมาหาอยากให้กินมันมาเด้อครับเด้อ นะครับพี่น้อง หลังต่อไปเลยครับ อ่าพี่น้อง ต่อมาของเราเลยครับ โอ้เสียงฝ่าไปพี่น้องเลย บึมบัมบึมบัมอยู่ มาแรงครับฝนฝนตกครับว่าแน่นะครับอาจจะเป็นดึกๆครับจังที่ใดมายามครับ ฝนตก ก่อนก็รอฝนหยุดแล้วครับ ไปครับพี่น้อง มาใส่ฟัง ทางนี้น้ำกันครับ อีกลังหนึ่งครับ เพราะว่าเห็นเขาเจ้าว่าเพิ่นแพงครับตรงนี้ ก็บ่รู้กันครับ ใส่เบ็ดซื่อๆก็สิบ่น่าจะแพงดอกมั้งครับพี่น้อง เอาใส่เส้นนี้ครับพี่น้อง เฮาบ่ได้มาเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังเพิ่นนะครับเห็นเขาเจ้าเพิ่นว่ามาใส่ดอกเพิ่นแพงนะครับเราผมสิลองใส่เบิ่ง เฮาบ่ได้มาทำลายข้าวของเพิ่นเพิ่นบ่น่าจะแพงดอกพี่น้องเอ้ย คนที่ว่ามาใส่อาจจะ มาทำลายข้าวของเพิ่นครับ เพิ่นเลย บ่อยากให้ใส่ครับ แต่คันเห็นเพิ่นผมก็สิขอเพิ่นครับผมอันนี้เพิ่น เพิ่นเห็นเจ้าของเพิ่นนะครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดนี่เด้อครับเด้อ บ่ได้มาทำลายข้าวของทรัพย์สิน อันไหนหรอกครับ ขอใส่เบ็ดทำมาหากินครับผม นะครับพี่น้องเดี๋ยว ยังใส่เข้าไปข้างในครับ ครับพี่น้องหลังต่อมาเลยครับ ครับพี่น้อง ผมจะเน้นไฟใส่แต่ฟังทางนี้นะครับเพราะว่าทางนี้มีน้ำครับผม ครับพี่น้อง หลังต่อมาครับผม ครับพี่น้องเดี๋ยว ใส่อีกจากหลัง ฟังทางนี้ครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปข้างนอกครับผม ครับพี่น้องหลังจากใส่ถิ่มไว้ครับย่างไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหลังครับผมย่างกลับขึ้นมา เยื่อหมดแล้วครับ ปลายังไม่กินหรอกพี่น้องเลย ปลาเค็งบ่ ปลาเค็งแท้แน่นอนครับพี่น้อง มึงส่งไปครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง นี่แหละครับลูกไส้ครับ พามาฝึกวิชาครับผม นี่ครับมาใส่เบิ้งเดี๋ยวมือต่อไปให้พี่ชิวเป็นคนเสียบเหยื่อครับผมพี่น้อง เอาลูกไส้มาฝึกวิชาน้ำครับง่ายขึ้นก็จะได้หาอยากหากินเป็นเนาะครับพี่น้อง แต่บ่ฝึกบ่หัดเลยก็สิ บ่เปลี่ยนจากอันนี้ย่างครับผมพี่น้องเราต้องหัดต้องฝึกครับผม ทำไมได้กี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเดิงเนียนมากครับ ย่านหลายครับย่านว่าท่านใส่เบ็ดครับ เมื่อจะมาหอดบ้านนี่ ถอดเสื้อผ้าบ่ได้บุ๊บบับได้ฝ้าวถือบักจกกระโปรงเงี้ยครับ แล่นลงทงเนาะพี่น้องเนาะ ฝ้าวหาก้นขี้เดียนครับย่านว่าท่าน ย่านคำกวนแต่สมัยเป็นน้อยๆโอ้ยมันกบครับผม ไปน้ำกันเป็นหมู่เป็นหมู่ครับ นัดกันไปครับอยู่ปสองปสาม ได้ปลาตัวแรกนี่ดีใจหลายแล้วพี่น้องภูมิใจครับครับแต่น้อยๆครับคนได้ปลา เอามาอวดพ่ออวดแม่เนาะพี่น้องแต่สมัยแต่เป็นเด็กน้อยครับผมอยู่ปสองปสาม ได้ตัวแรกเนี่ยโอ้ยภูมิใจแห้งครับผมตัวน้อยตัวใหญ่ก็สร้างครับว่าแต่ได้มาอ้างพ่ออ้างแม่ครับแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับ นี่ก็เลยพา พี่คิวมาหัดกับพี่น้อง พามาเบิ่งวิธี หาวิธีใส่ครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวสิคำครับเดี๋ยวเบ็ดอยู่ ประมาณจักสิบกว่าลังนี่แหละพี่น้อง ไปเลยครับผม
กันครับ
ครับพี่น้องเดี๋ยวก่อน กลับบ้านครับยางยางครับ มาแน่แหละพี่น้องมา เดี๋ยวผม เฮ้ยอันนี้มีขันพี่น้อง อันนี้มีขันพี่น้องพี่น้อง ยวบยวบแล้วพี่น้อง มายังพี่น้องมายัง โอ้ย โอ้โหปลาช่อนไทยสวยอีกแล้วพี่น้อง เป็นไงครับผม โอ้โหติดแบบนี้ไม่มีหลุดครับผม เพราะเขา ปากเทิงครับ เขากามเทิงเลยพี่น้อง ขออนุญาตโพสด้วยพี่น้องเลย โอ้โหครับผม เขาจมูกเลยครับ มีหมูมีแนวใส่เด้อพี่น้องมัน บ่ได้เอาถุงกระเทียวมานำครับ เดี๋ยวครับผม
อย่าว่าพอเส้นเด้อ
อืมถุงยางผมบอกว่าเห็นบ้าน ถุงยางใส่โทรศัพท์ก่อนไหมลูกคนนี้ อ๋อโชคดีไม่ถุงยางใส่โทรศัพท์ไหมพี่น้อง อ๋อใส่นี่ไปทุกคน ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ครับใส่งามๆเลยครับ นี่ครับสามตัวโลสี่ตัวโลครับผม ครับพี่น้องมัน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  มันนะพี่น้องมันแล้วครับ เดี๋ยวผมเสียบเยอะสิไหมเอาไปคิ้วถือครับ เอาไปคิ้วถือให้ลูกไส้ถือเอาโซ่กวางนะลูก โซ่พอพี่น้องให้ คนในเมืองนี่ลูก โอ้ยแจ่มพี่น้องแจ่มแล้วมัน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 ครับ ขอเตรียมกามเทิงเลยพี่น้อง เต็มปากเทิงเลยครับ แรงเดี๋ยวฝนตกเศร้าจังค่อยสิพามายามครับพี่น้อง ฝนบ่เศร้าง่ายก็ คือสิบ่ได้มายามง่ายดอกพี่น้องเฮา รอฝนตกเศร้านะครับ จังค่อยสิได้มาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวครับพี่น้อง ไปยังไงมึงต่อครับ น้องทางนี้บ่ได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับใส่หลังนี้ครับ เอานี่หลอนเอาครับ พี่น้อง เดี๋ยวถ้าหลังไหนไม่เตรียมเดี๋ยว ผมมาช่วยหน่อยสิไทยเมืองนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เฝ้ายามกลับครับฝนกำลังมาครับพี่น้อง เราทำมาลุ้นพร้อมกันมาแล้วครับพี่น้อง ไปครับผม เอาครับพี่น้อง หลังจากที่มาใส่เบ็ดไปย่ามมาแรงนะครับ วันนี้ฝนหัวเศร้าตกครับพี่น้องแห้งยานไม่ได้ออกมายามนี่ครับฝนตกบกแห้งเลยครับ ไปครับ ขอไม้เลยครับพี่น้องหลังแรกของเขาเลยครับ รวมกันว่าจะมีเตรียมมาพี่น้องในค่ำคืนนี้ไปครับผม พี่น้องของเขาครับ ของเขาหลอนครับพี่น้อง นี่นะพี่น้องง่ายๆจิ้งหรีดทำใจด้วยพี่น้องด้วย เรื่องจิ้งหรีดจะเป็นแนวนี้ครับ จะร้อนง่ายครับผม เรื่องจิ้งหรีด ใส่เหยื่อถากเหยื่อหยังคือเพิ่นก็ หายากนะพี่น้องทางนี้ครับ ขนาดขี้เดือนยังหายากเลยพี่น้องเลย ทาง นี่ครับ นี่จะขี้เดือนเพิ่นเลี้ยงขายนะครับ ขี้เดือนยังกับเพิ่นเลี้ยง ขี้เดือน เอ เอฟ เอ ยังเพิ่นไหมครับ ล่ะนี่จะซุ่มนั่นพี่น้อง ครับเดี๋ยวมองล้างต่อไปพี่น้อง ไม้งามงามเลยพี่น้องเจ้าไม้ มันกันร้อนครับผม เยี่ยมเช่นเคยครับ อ้าวเนี่ยคนอยากจะเที่ยวรถพี่น้อง อ๋อเดี๋ยวถ้าหลังไหนมีอาการเดี๋ยวน้องใหม่ใช่ไหมสุดท้ายมั้งนะพี่น้องตัวเป็นการเสียเวลาครับผม เอาละวันนี้พี่น้องหลังนี้มีอาการครับ มึงขั้นพี่น้องมึงขั้น ขั้นโกงคงนุ่งครับ เดี๋ยวห้องมมึงครับ ไปยังติดพี่น้อง คือขาไม้ยังสี่ โอ้ยอยู่บนน้องพี่น้อง โอ้ยอยู่พี่น้องอยู่อยู่ อยู่ครับอยู่ เอาเลยครับเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเด้อน้องโอ้ ใส่ไงใส่ไงพี่น้อง เจอของแท้แล้วครับ เจ้าน้องครับพี่น้องอาทู โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องมัน โอ้โห เจอเจ้าที่นะครับ เพาะเขาตาเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอดแล้วพี่น้องประมาณโลครับตัวนี้ครับ โมโลก็เจ็ดแปดขีดได้พี่น้องเลย นี่ครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับ ขออนุญาตปลดขออนุญาตปลดครับพี่น้อง อู้ สุดยอดเลยพี่น้องเลย มาแล้วครับ นี่แหละครับถือว่าสำเร็จครับพี่น้อง ถือว่าสำเร็จแล้วครับโอ้โหมือนี้ นอน รับแล้วครับมือนี้พี่น้องเลย พวกท่านได้ตายพร้อมครับพี่น้อง อุ๊บนี่ ครับ โดดขามาพี่ครับพี่น้องของท่านเนี่ย โอ้เบียดมันเบียดมัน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 ครับพี่น้อง มาเสียบเยื่อไปต่อครับ น้องเสียบเยอะไปตัว พี่น้อง เดี๋ยวพาลุ้นต่อครับผม เดี๋ยวอีกหลายหลังอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียบเยอะไว้ลุ้นต่อกันยาวๆเลยครับพี่น้อง เหยื่อแม่งของห้องครับ ในการเอาพี่น้องในการนะครับ นี่ครับเบ็ดคัดเริ่มไว้ครับพี่น้อง เห็นพี่น้อง โอ้นี่ครับไม่แต้มไม่แต้มครับพี่น้อง เนี่ยคามครับนี่ครับ โอ้ตัวที่สองตัวที่สองเลยพี่น้อง โอ้สองหลังติดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องโอ้โห สุดยอดครับผม ตัวงามครับ โอ้แต่ป้นแค่พอแต่ป้นครับผม ผมอยากปลดครับนี่ครับพี่น้องแต้มที่สองครับ ให้ถุงก่อนพี่น้อง ปึ๊บ เอาที่เสียบเยื่อไว้ครับผม เดี๋ยวเสียบเยื่อไว้จะมาลุ้นมืออื่นเสาอีกครับ พี่น้อง ฝนตกป่าหาวครับผม มีป่าด้วยพี่น้อง เอาครับ ไปครับพี่น้องทำโพสตัวนั้นครับ นี่ครับพี่น้อง ใช้เหนียวอยู่วะเนาะพี่น้อง โอ้โหอยู่พี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ไม่ครับพี่น้อง ทำหน่อยๆครับ อืม ใส่สวยเลยครับพี่น้อง ไม่ตัวนึงครับโอ้โหเกาะตาเลยครับพี่น้อง อุ๊ยอุ๊ย ตัวนี้เพิ่งติดได้นี่พี่น้อง มัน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 ครับพี่น้องมันมัน มันนะครับมาแล้ว มานี่ นี่มาแล้วพี่น้องมานี่ เดี๋ยวพ่อขอเดียวอีกครับผม ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูต่อไปครับ ใส่หอดใส่ครับผม ใส่หอดหลังนี่พี่น้องไปครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูทางพุ่นครับพี่น้อง เออหลังนี้มีอาการพี่น้อง นี่ หลังนี้มีอาการครับ อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ครับพี่น้อง อยู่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 พี่น้อง ไม่ใช่ปลาหยังครับ ตัวน้อยตัวใหญ่บ่รู้ครับปึ๊บปึ๊บคอครับ ตัวงามอย่างเดียวพี่น้อง พี่แก้มพี่นี่น้องในเมืองนี้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม ใส่งามไหมครับ โอ้ติดตั้งแต่โดนนะครับพี่น้องเนี่ย จนปากฉีกเลยครับ จนจะรุดแล้วครับผมเนี่ย โอ้มัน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 พี่น้องมันมัน มึงดูครับติดน้อยเดียวนึงครับ เกือบรุดครับพี่น้อง เดี๋ยวน้องน้อยขอปลดก่อนครับผม นี่ครับ ตัวที่สี่ของห้องมาแล้วครับพี่น้องน้องทำขึ้นนี่ครับ มันหมานมันหมานครับพี่น้องมันหมานครับ มานี่ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องมือนี่ เหยื่อจิ้งหรีดของห้องทำงานดีแท้พี่น้อง มือนี้ครับ นี่ครับติดตั้งแต่โดดนะครับจน เชือกจังเบิดแล้วครับพี่น้อง ทั้งนี้ต้องใช้ติดแต่โดดนะพี่น้อง ต้องใส่ตั้งแต่วางแรงเลยครับเนี่ยมันส่งครับ ก่อนเราใส่เสียบเหยื่อเทียมไว้อีกครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นฟังทั้งคนน้ำกันครับอยู่ว่ากี่หลังครับ แล้วก็ทางคนอยู่ประมาณสิบหลังครับพี่น้อง ไปครับเอ้หลังนี้มีอาการพี่น้องมั้งครับ ท่านเม็ดหมูหมูน้ำตูบสูบครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยอยู่บนน้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ ผมลงมือก่อนครับพี่น้อง เชือกเบ็ดมาไถ โอ้อยู่อยู่พี่น้องอยู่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 พี่น้องอยู่อยู่ นี่ครับนี่โอ้ยตัวมันใหญ่ครับแต่เบ็ดถอนครับ มันเดียวพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง มันมันครับผม เอาคนอยากปลดครับ ตัวนี้น้อยเบ็ดถอนครับหลังนี้เสียบว่าแน่นปานไหนครับพี่น้องสงสัย หลังที่นั่งท้ายคลิปก็พี่คิ้วนะครับ สงสัยจะเสียบว่าแน่นครับพี่น้อง ถอนนี่ครับโอ้ผมตกใจเบิดมันเจอเจ้าทินนี่พี่น้อง อ๋อตัวซ้ำนี่กับพ่องามครับผม ซี่ตัวโลครับ นี่ครับผม อืมอย่าฝ่าครับอย่าฝ่าครับ นี่ครับผม มัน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 แล้วพี่น้องมันแล้วครับพี่น้อง ปึ๊บ เอาครับ เดี๋ยวเสียบแก้ทิ้งไว้อีกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรุ่นอีกครับทั้งหน้าไม่อีกครับผม ไปครับผม เอาพี่น้อง หลังจากที่ พยายามเบียดมากครับ พี่น้อง มาสรุปผลงานนะครับพี่น้อง เอาลงมา Channel สรุปผลงาน ให้พี่น้องในเบื้องครับ ลองคำขึ้นนี่ครับพี่น้อง รู้สึกว่าจะมันครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวเด้อมันมา Channel ไฟใส่หนา นี่ครับพี่น้อง เตรียมของห้องครับ สองสี่ห้าครับผม โอ้ย มึงเจ้าว่างครับพี่น้อง โอ้ มองโดดพี่น้องเลย มันมันครับวันนี้มันครับครับ นี่ครับพี่น้อง เรียงตามลำดับ ครับผมตัวนี้ติดไหมไหมครับตัวน้อยนี่ห่าวๆนะครับ ถึกน้ำไหมครับ เอาครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับคำพื้นนี้ของห้องครับพี่น้องเดี๋ยวถามว่าติดตามผลงานมือสองทั้งวันอีกเทื่อนึงครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งครับผม เราจะเข้าบ้านนะครับอาบน้ำนอนพักผ่อนครับมือสอง ยังมาดูน้ำกันอีกเทื่อนึงครับ ไปครับผม
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพ่อพี่น้อง หลังจากที่มายามเบ็ดเมื่อคืนห่อ มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่ง หาแต้มเนาะพี่น้อง มื้อนี้มื้อนี้ยามเช้าช่วงนี้ก็ประมาณ หกโมงครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับหกโมงเช้าครับผมมื้อนี้บ่มีหมอกคือมื้อนั้นครับ เอาพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวมันสิคลิปมันสิยาวครับ ไปเมืองหลังแรกน้ำกันให้พี่น้อง ว่าเขาจะมีแต้มมั้ยพี่น้องนะครับ โอ้หลังนี้บัวมีแต้มพี่น้องว่ามึงหนด นี่ครับ ขาบดีดขึ้นมาถึงโคกนะครับเด็ด
ไปครับพี่น้อง วันนี้ข้างนี้บนที่หลัง โอ้ย ที่จะห้อยมาตีกินเยอะแท้เนาะพี่น้องเลย
บ่ติดให้เบิ่ง หนังหนาจักโตในเพียงทาง
ไปครับ หนึ่งตัวครับ อืมติดครับผม
ครับ
น้ำมันซอเนี่ยว่าตั้นได้เยอะตา ขึ้นได้ห้าตัวครับหกตัว ไปครับพี่น้อง ตาให้มายามรอบกันครับ ตาหน่อยข้างเนี่ยข้างเนี่ย เป็นหน้าตาจังเลยนี่ เนาะพี่น้องเนาะ มึงรู้รูปรอบปันไดป่าห้อง มันจะโตอยู่แถวนี้ อ่ะเล่นหลังเดียวแล้วพี่น้อง น้องสุดท้ายครับ วันนี้ จะเห็นไอ้รูปรอให้นี่วะพี่น้อง มีแต่พี่น้องเพิ่งบ่ เท่านี้ครับ อยู่ที่หลังสุดท้ายนะครับหลังนี้ครับไปพี่น้อง ดูน้องกันครับ อืมตามตามบ่พี่น้อง โอ้ยโจโลคือเราครับ เอาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีแต้มมาฝากพี่ฝากน้องนะครับยามมื้อเช้าครับ แต่ว่าก็มีแต้ม ยามมันขึ้นให้พี่น้องในเมืองอยู่หาแต้มน้ำกันพี่น้อง เอาครับ สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มน้อยในเด้อครับพ่อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อย Channel คนนี้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องในเมืองอีกต่อไปนะครับพ่อพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หนุ่มน้อย Channel ในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ